สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม สำหรับคลิปนี้เรามีสินค้าจะมาอัปเดตนะครับผมให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมสินค้าประเภท จำพวก power amp นะครับผมแล้วก็มีพวกดอกลำโพง เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เรานำมาลดราคาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับราคาช่วงนี้ ราคาอาจจะถูกลงกว่าหน้างานเยอะนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่มีกำลังซื้อก็ซื้อช่วงนี้ก็จะได้ของถูกหน่อยนะครับ ก็คือของก็ราคาตามเทศกาลนะครับผม ตามเทศกาลตามหน้างานนะครับผมเมื่อพี่ๆไม่ได้ออกงานกันราคาก็จะ drop ลงนะครับผม drop ลงก็สินค้าก็จะราคาถูกลงนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับผมสนใจจะขายเครื่องเสียงร้านเราก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับผมรับซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นพวกระบบไฟนะครับผมระบบไฟระบบเครื่องเสียงนะครับผมหรืออะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม ร้านเราเหมือนเดิมนะครับผมรับจัดชุดเครื่องเสียงเหมือนเดิม รับจัดชุดตามงบนะครับผมไม่ว่าพี่จะมีงบเท่าไหร่มาหาได้นะครับผมร้านเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมพี่ท่านไหนที่ไปมาหาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถาม ทางไลน์นะครับผมหรือว่าทางเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ตอนนี้นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมสินค้ากันเลยนะครับผมโอเคครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมสินค้ากันเลยนะครับผมนี่แหละสินค้าเราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับผม ตัวแรกนะครับผมมาชมเป็น power amp จากค่าย Eurotech นะครับผมรุ่น 4008Q นะครับผมตัวนี้เป็นตัว new นะครับตัวใหม่นะครับผมอันนี้เป็นฟิล์มหน้าจอนะครับผมฟิล์มหน้าจอนะครับผม ยังไม่ลอกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับผมมีจอนะครับผม มีจอนี่ผมไม่ได้เสียบไฟให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นจอบอกสถานะบอกต่างๆนะครับผมทันสมัยมากนะครับผม ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเนี่ยด้านหลังนะครับ Speakon XLR นะครับผมไม่ดิ้งโพสครบทุกอย่างนะมาชมข้างในกันเลยครับ นี่นะครับผม ข้างในหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับผมเนี่ยหม้อแปลงเทอรอยนะครับผมลูกใหญ่มากนะครับผม ทรานซิสเตอร์จัดเต็มภาคขยายนี่ยังเดิมๆนะครับผมนี่แหละ คาปาก็16ลูกนะครับผมนี่แหละ ทรานซิสเตอร์จัดเต็มนะครับผมถือว่างานเขาออกแบบมาดีมากนะครับผมสวยงามนะครับผมกำลังขับก็อยู่ที่ 900คูณ4ที่ 8 โอห์มนะครับผม แล้วก็ 1,300 วัตต์คูณ 4 ที่ 4 โอห์มนะครับผม ตัวนี้สามารถขับชุด4คูณ4ได้ก็คือ เบส4กลาง4ได้ นะครับผม การขับชุด4คูณ4ก็ต้องดูที่กำลังวัตต์ของลำโพงของดอกลำโพงด้วยแล้วกันนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านไหนจะไปขับเสียงกลางนะครับผมเหมาะมากนะครับผมขับกลางแหลมขับแหลมนะครับผมได้หมดนะครับผมโดยที่ว่าเขาไม่ได้เรียกว่าจะต้องขับอะไร นะครับผม UTEC รุ่น C 4008 ชิวนะครับผมสภาพเดิมๆใช้งานได้ปกติเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เราขายกันแค่ราคา 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาท สภาพเดิมๆนะครับผมสินค้าทุกตัวของเรายังไม่รวมค่าขนส่ง นะครับผม ถัดมาเป็นอีกรุ่นที่ผม อยากนำเสนอมากนะครับผมนะครับผมเป็น Power Amp First Amp Pro นะครับผม First Amp Pro รุ่น FB 9D นะครับผม ตัวนี้ก็เดิมๆสภาพผมให้ไปเลยประมาณ 90-95 นะครับผม นี่แหละผมให้ดูเลย นะครับผมสภาพสวยมาก ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยชมด้านหลังนะครับผม นี่ครบหมดทุกอย่างนะครับผมถือว่าเขาออกแบบมาได้ดีเนี่ยดูฝานะครับผมยังไม่มีรอยเลยนะ เดี๋ยวมาชมข้างในนะครับผม คนอื่นไม่เปิดแต่ผมเปิดนะ <laughs> นะครับผมคนอื่นไม่เปิดแต่ผมเปิดให้พี่ได้ชมเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีกักนะครับผม นี่ครับผม AB9D นะครับผมนี่แหละจากค่าย FA นะครับผมค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องการ service นะครับผมหลังการขายบริการรวดเร็วมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสเปคกันนะครับผมสเปคก็อยู่ที่ 1,950 วัตต์คูณ 2 ที่ 8 โอห์มนะครับผม 3,300 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์มแล้วก็ 5,170 วัตต์คูณ 2 ที่ 2 โอห์มนะครับผมสเปคผมให้ดูเลยนะครับผมเนี่ย ผมอ้างอิงจากบริษัทเลยนะครับผมไม่ได้เอามาโม้นะครับผม <laughs> นะครับ ตัวนี้สามารถขับ 18 หรือ 21 นะครับผมข้างละ 4 ได้สบายนะครับผมแต่การขับข้างละ 4 หรือการโหลดที่ 2 โอห์มก็เหมือนเดิมนะครับผมดูกำลังวัตต์ของดอกลำโพงด้วยละกันนะครับผม FB 9D นะครับผมจากค่าย First Amp Pro เดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับผมนะ เราขายกันที่ราคา 29,999 บาทนะครับผม 29,999 บาท ช่วงนี้ของลงพี่ๆท่านไหน ที่อยากได้ราคาถูกให้ซื้อช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับผมเมื่อปีที่แล้วหรือว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาผมยังขายอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับตัวนี้ตอนนี้เราขายกันแค่ 29,999 บาท แค่นั้นพอนะครับผม นะครับผมเอาของถูกมาให้พี่ได้ชมกันแล้วกันนะครับผม ถัดมาเป็น Power Amp จาก ค่ายนะครับผมหรือว่ายี่ห้อ AES นะครับผม Acoustic Event นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับแอมรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นกลางๆก็จะเป็นรุ่น Sound Standard CA 20นะครับผมนี่แหละข้างใน ผมให้ดูเลยนะครับเกียร์อะไรจี้มากนะครับผมเนี่ยลองไปเปรียบเทียบกับพวกตระกูล Sound Standard CA 20นะครับผมว่าอะไร ไม่หนีกันครับผมนึกว่าตัวเดียวกันด้วยซ้ำนะครับผมนี่นะ นะครับสภาพเดิมๆนะครับผมอันนี้เป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำกันหม้อแปลงมาเดี๋ยวเรามาดูไฟกัน เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ ผมให้พี่ได้ดูกันนะ ไฟ126โวลต์โอ้โหถือว่าสูงนะครับผม ไฟ126นี่ถือว่าสูงนะครับ กำลังขับนะครับผมกำลังขับนะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,500 วัตต์คูณ2ที่8โอห์มนะครับผมแล้วก็ 2,500 วัตต์คูณ2ที่4โอห์มสเปคเหมือนเดิมนะครับผมจาก บริษัทเหมือนเดิมนะครับผมนี่แหละด้านหลังนะครับผม ผมบอกเลยว่า น่าจะงานตัวเดียวกันนะครับผมงานตัวเดียวงานสวยนะครับผม เหมือน CA 20ตัวแท้เลยนะครับผม capa ลูกใหญ่นะครับผม capa แท่งยาวนะเนี่ย capa แท่งยาวไม่ใช่แท่งสั้นนะครับผม นี่ทรานซิสเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมจัดเต็มตัวนี้ขับ18ได้ข้างละ2ละ3นะครับผม18 1,200 วัตต์ 1,500 วัตต์นะครับผมได้หมดจัดมาเลยนะครับผมตัวนี้ ข้างละ2อิ่มๆนะครับผม18โครงหล่อนะครับผมหรือ21นิ้ว104ก็ได้ข้างละ2สบาย105ก็ลองดูนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองได้ผมเลยตอบไม่ได้ว่ามันอิ่มหรือไม่อิ่มนะครับผม นะครับผม AES นะครับผมปกตินะครับผมราคาปกติผมขายหน้างานอยู่ตัวนี้นะอยู่ที่ 11,500 บาท แต่ว่าวันนี้เราไม่ขายนะครับผมราคามันลงแล้วหมดหน้างาน เราขายกันแค่ราคา 9,500 บาทสภาพเดิมใช้งานได้ปกติ พี่ท่านไหนชอบสไตล์เบสลูกใหญ่นะครับผมเบสลูกใหญ่ๆดันติดมือนี่โอ้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นสินค้า ประเภทมิกเซอร์นะครับผมเอามาแกมสักตัวแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เป็นมิกเซอร์จากยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น MG 16/6 FX นะครับผม ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับผมนี่แหละเอฟเฟกต์มากับเขาเลยนะครับผมสไตล์ยามาฮ่าหวานเจี๊ยบนะครับผมตัวนี้ เอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างใช้งานได้ปกติแต่มีตำหนิแค่ช่องเดียวนะครับผมเนี่ยผมเขียนไว้ให้อยู่นะครับที่ช่อง2นะครับผมสไลด์จะมี คอกแคกหรือว่าเสียงมันจะเบานะครับผมก็เลยตีเป็น ช่อง2เสียแล้วกันให้พี่ๆไปเช็คเอาหรือว่าใครที่เป็นสายช่างก็ เปลี่ยนสไลด์น่าจะหายนะอันนี้ผมคิดว่านะอันนี้ผมคิดว่าให้พี่ๆไปเช็คกันแล้วกัน แต่ว่าราคาเราก็ไม่แรงเหมือนมาฟังราคาก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาชมหัวก่อนผมลืมให้ดูหัวนะครับว่ามันตัวแท้นะครับผมเนี่ย ไว้ดูนะครับผม Make in Indonesia เนี่ย อะแดปเตอร์เดิมๆนะครับผมเนี่ย ผมวางให้ดูเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผม มิกเซอร์ยามาฮ่านะครับผม MG 16/6 FX ตัวนี้งานแท้นะครับผมตำหนิช่อง 2 ตามที่แจ้ง นะครับ ผมขายแค่ราคานะครับผมขายแค่ราคา 4,999 บาท ฟังไม่ผิดครับผม 4,999 บาท ถ้ามันไม่มีตำหนินะ ถ้ามันเดิมๆผมขายอยู่ประมาณ 7,900 ตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมขายอยู่ประมาณ 7,900 อันนี้แค่เขาแค่ให้พี่แบ่งปันกันไปใช้ ไม่ต้องไปฟาดฟันกำไรให้มันมากนะครับผมเนี่ยผมให้ไปเลย 4,999 บาท พี่ท่านไหนชอบสายแท้สายหวาน ผมบอกเลยไม่ผิดหวัง EQ ยังใช้ได้ ไฟ phantom ทุกอย่าง option ทั้งหมดใช้ได้นะครับผมจัดเลยแล้วกันนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นดอกลำโพงอ่ะรายการปิดท้ายแล้วนะครับผมมาชมกันเลยนะครับผมดอกลำโพงตัวนี้ เป็นดอกลำโพงจากค่ายกิฟนะครับผมยี่ห้อกิฟรุ่น GPA 1550นะครับผมมีทั้งหมดอยู่4ดอกนะครับผม สภาพนี่ผมบอกเลยว่าประมาณนะประมาณ น่าจะ90นะครับผมเดิมๆนะครับผมเดิมๆนะครับเนี่ย สภาพสวยมีอยู่4ดอกเนี่ยดูหน้านะครับผม อันนี้แสงสะท้อนแสงไฟนะครับลงมามันอาจจะออกจากเหลืองๆนะครับผมนี่ นะครับผม แต่ถ้ามันดำปกตินะครับผมตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับผมเราขายกันแค่ดอกละ950 บาทนะครับ950 บาทนะครับ ผมหงายให้ดูแล้วกันนะครับหงายมาให้พี่ดูนะครับ เนี่ยมีอยู่4ดอกนะครับผม ถัดมาเป็น15นิ้วเหมือนกันนะครับผมเป็น15นิ้วจาก ยี่ห้อ P Audio นะครับผม P Audio ตระกูล Euro ซีรีส์ Euro นะครับผมตระกูล Euro ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่สภาพสวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ตามพลิกหน้าให้พี่ๆได้ชมกัน นี่ครับนี่แหละ Euro Series by P Audio นะครับผมเดิมๆนะครับผมสวยนะครับผมบอกเลยว่าเสียงดีไม่แพ้กัน ให้ชมกันนะครับเปรียบเทียบกันเลย ราคาเอาอย่างนี้แล้วกันครับผมขายเป็นราคาเดียวกันแล้วกันเนาะสภาพมันสวยตัวนี้ผมขายแค่ดอกละ950 บาทนะครับผมแบบกิฟเนี่ย15 นิ้ว4ดอกนี้ขายราคาเดียวกันแล้วกันนะครับผมเอาดอกละ950 บาทแล้วกันนะครับผมหรือพี่ๆท่านไหนสนใจเหมา ทั้ง6ดอกนี้ผมมีราคาพิเศษให้แล้วกันนะครับราคาเหมาเนาะ นะครับผม ถัดมาเป็นดอกลำโพง18 นิ้วนะครับผมอันนี้ผมหงายมาให้ดูแล้วนะ เป็น18 นิ้วของโอบอ้อมนะครับผม รุ่นทำนะครับผมรุ่นยอดฮิตติดตลาดนะครับผม รุ่นทำมีทั้งหมดอยู่8ดอกนะครับผมนี่แหละ สวยๆเดิมๆยังไม่เคยผ่านะครับผมดูคอได้นะครับผม เนี่ยผมไปดูคอได้นะครับ เดิมๆนะครับ ครับนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ 8 ดอกสภาพเดิมนะครับผมรุ่นนี้1,200 บาทนะครับ เราขายแค่ดอกละนะครับผมดอกละ 1,850 บาทนะครับผม 1,850 บาท ที่ท่านไหนชอบความสวยงามนะครับผมอย่าเอาราคาผมไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด้อ <laughs> นะครับผม ราคาผมขึ้นอยู่กับสภาพนะครับผมราคามือสอง ถ้าอยากได้ถูกก็จะหาตัวที่ถูกกว่านี้มาให้ แต่ว่าสภาพอาจจะไม่เหมือนนี้ตัวนี้แล้วกันนะครับผมสภาพกับราคามันจะย่อมมาพร้อมกันนะครับผมสำหรับ ของมือสองนะครับผม สินค้าทุกตัวยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม นะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหน สอบถามตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับผม หรือพี่ๆท่านไหนไปมาหาไม่ถูกก็เหมือนเดิม add ไลน์ ID นะครับผมหรือพี่ๆท่านไหนต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับผม ก็ add ไลน์ ID ส่งรายละเอียดมาตีมือเป็นราคาได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ